อวยพรเนาะเดี๋ยวคุณป้าแจงถือเค้กแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้คุณย่าจับไมค์อวยพรเลยวันนี้ย่าพูดนานแน่นอน เออ
ย่าขอขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมจ๊ะ
คุณย่า
อย่าร้องไห้นะ
ไม่ร้องไห้ย่า
ย่าพูดอีกแล้วน้ำตาไหล
อยู่แล้วไม่ร้องแล้วพูดไม่ออกอยู่แล้ว
อะไรนะ โอเค ค่ะมาหาจ้า
และขอให้หนูน่ารักนี้กันนานๆนะลูกนะพ่อแม่ก็รักทุกคนนะคะ
จ้า
น่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะลูกนะ
โอเคจ้า
พี่น้องทุกคนด้วยนะคะที่รักค่ะขอย่า
ตบมือหน่อยจ้า ครูนิวพี่ปิงเรียกครูนิวมา
คุณนิวเอาสักนิดหนึ่งโอ้โห
มาอวยพรให้ลูกศิษย์หน่อย
ป้าแจงไปอุ้มมาปะ
อาจารย์ไปอุ้มครูนิวมาหน่อยมา
อ่ะเรียนเชิญคุณนิวฮะนิดนึงนิดนึงมาคุณนิว ปรบมือดังๆให้กับคุณนิวสักครั้งครับผม
ต้นข้าวอยู่ไหนวะ
โอ้ย ตายแล้วครูนิวกินหรือเปล่า
ก็ ก็ ไม่เคยพูดใหม่
ครูนิวจะเขิน
ไปกับต้นข้าวมาทุกจังหวัดก็ ไม่เคยขึ้นเวทีเลยเพราะทำงานกันอย่างเดียวเคยขึ้นเวทีครั้งหนึ่งที่เมืองกาญเนาะต้นข้าวเนาะสมัยแรกๆเพราะแม่แม่สี่ครับทะเลเนี่ยเวลามันมีคลื่นลม
ใช่ค่ะ
มันก็ มันแรงเสมอเวลามีพายุพายุมันจะแรง หลังจากพายุแรงเนี่ยมันจะทำไมครับมันจะเงียบสงบลง เช่นเดียวกันกับความมีชื่อเสียงครับ วันนี้มีคนรักลูกศิษย์ผมเยอะมาก ผมก็ไม่รู้วันไหนว่า ไอ้ไอ้ไอ้ความที่ได้รับความศรัทธาเนี่ยมันจะลดน้อยถอยลงไป ฉะนั้น วันนี้ ต้นข้าวมีคนที่รักมาก ผมก็ขอขอบพระคุณนะครับในฐานะที่เป็นคุณครู ผมเป็นตัวแทนของท่านผู้อำนวยการดรสมพงษ์เตชะวรกุลนะครับผอ.ท่านสั่งผมว่า ให้พาลูกศิษย์ไป ทำการแสดงให้เอาชื่อเสียงโรงเรียนเราไป กาญจนานุเคราะห์จังหวัดกาญจนบุรี ในฐานะที่ผมเป็นข้าราชการครูนะครับก็เป็นครูบ้านนอกคนหนึ่งที่เห็นต้นข้าวมาตั้งแต่ป สาม ป สี่ วันนี้ต้นข้าวเขาเป็นเด็กดีครับก็ก็สมควรแล้วที่ที่เขาจะได้รับ ความรักจากพ่อแม่ เอฟ ซี ฉะนั้น ความดีที่ต้นข้าวเขาทำนะครับที่ย่านีทำ ต้นข้าวโชคดี ที่เกิดมาแล้ว มีย่า ซึ่งเป็นย่านีเนี่ยเป็นคนดูแลจนจนทำให้วันนี้ต้นข้าวเติบโตขึ้นมาแล้วเป็น เป็นเด็กดี เสียงตบมือให้ย่านีหน่อยได้ไหมครับ ผม ผมก็ ไม่ค่อยถนัดพูดไม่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 ค่อยได้ออกสื่อแต่วันนี้ถือว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของต้นข้าวผมก็ เขาเชิญมาผมก็ก็ก็จะพูดสักนิดนึง นะครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย ความดังเนี่ยมันมันไม่มันไม่มันไม่ได้จีรังยั่งยืนนะครับความดังมันจบเมื่อไหร่ก็ได้ ฉะนั้นวันนี้เรามีคนรักเราก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็เรื่องเรียนก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เมื่อวานมีคนบอกว่า น้องต้นข้าวจะไหวไหม เขาร้องเพลงมาตั้งแต่ปอนุบาลครับปหนึ่งปสองปสามร้องเพลงวันละสองชั่วโมง ทุกวันเพราะฉะนั้นวันนี้เขาเขาผมเชื่อว่าเขาสู้ไหว แต่ในขณะเดียวกันผมก็ ดูเรื่องเรียนไปด้วยเพราะว่าวันหนึ่งถ้าไม่ได้รับความรักความเอ็นดูเนี่ยก็ก็ต้องเรียนหนังสือต้นข้าวกับย่ามาจากครอบครัวจนๆผมกล้าพูดเลย ผมไปเห็นบ้านครั้งแรกผมตกใจ อยู่กันอย่างนี้เลยเหรอวะ วันนี้เขาก็ใกล้จะมีบ้านแล้ว ใกล้ใกล้ความฝันเต็มทนแล้วด้วยความพยายามของตัวเขาเอง เพราะว่าแม่ครับเสียงปรบมือใจให้ลูกศิษย์ผมหน่อยได้ไหม ในโอกาส ในโอกาสวันเกิดวันนี้ผมก็ขออนุญาตอวยพรให้ต้นข้าว
เทียนจะหมดเล่มแล้วครู
อะไรวะ
ขอโทษที่ขัดจังหวะค่ะแต่มันอัดอั้นจริงๆคือแบบครูเทียนจะหมดเล่มแล้ว
มัน มันเอาคืนไอ้นี่มีนิสัยชอบเอาคืน
ป้า
ก็มีความสุขมากๆนะลูกเป็นเด็กดีตลอดไปแล้วก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยตั้งใจเรียนนะลูกนะเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์จังหวัดกาญจนบุรีเราก็ต้องเรียนด้วยแล้วก็ขอบคุณวงดนตรีขอบคุณพี่พลขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่
ขอบคุณจ้า ค่ะ
เอฟ ซี ทั่วประเทศวงนักดนตรีก็ลูกศิษย์ผมทั้งนั้นแหละครับวันนี้ก็เป็นรุ่นสู่รุ่นมาต้นข้าวขอให้ต้นข้าวมีความสุขมากสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีนะลูก ขอบคุณครับ
เทียนหมดเล่มจริงๆคุณนิว
ขอบพระคุณนะครับ พูดพูดไม่ค่อยเก่ง
แม่พูดเยอะเชียว
แต่รักหมดใจ
อ่า
Happy birthday
ขอบคุณแก้วผม
มีแมวด้วยแมวสีดำที่หนูรัก
นี่คุณครูมักมีข้อคิดดีๆเสมอ
พี่ปิงคะ
ค่ะ
มันมีอะไรแน่ๆหนูว่าแล้ว
อันนี้อันนี้เค้กจาก
จากย่า
อยากย่าเอง
พี่ปิงนั่งอยู่บนรถตู้นะป้าแจงทีมงานครอบครัวยายบ๊วยค่ะญาติเขาอะ
อ่า เออ
รวมถึงญาติหนูด้วยว่าเป็นญาติกันนี่แหละ
อ่า อ่า
พูด เฮ้ยอันนี้อันนี้ป้าแจงบอกอันนี้สร้างสร้างดิสร้างกลุ่มไลน์ดิ
เออ
หนูก็หนูก็หันไปสร้างทำไมก็ได้ยินหมดแล้ว น่ะ หนูว่าเฟี้ยว ไม่ทันหนูหรอก
สุดยอด
เนี่ยแม่แม่ขาดูนะคะเนี่ยอันเนี้ยเป็นเค้กดึงเงินพอดึงออกมาแล้วเนี่ยจะมีเค้กมีเงินออกมาไม่หยุด
อ่า
อะไรนะ
มีกันอาแตก
ถ้าไม่มีนี่ฮะ ที่พูดมาทั้งหมดนี่จบเลยนะย่า
น่ะ ใช่ อ่าหนึ่งขอบคุณนะคะคุณย่า
อื ม
อุ๊ย
แล้ว
น่า
เฮ้ยแบงค์พันแบงค์แรกเลย โอ้ยังไม่หมด ยังไม่หมดยังไม่หมด อืมโอ้ไกด์ โอ้ ยังยังยัง
อันเนี้ยเชื่อไหมคะดึงเสร็จอะย่าก็จะบอกว่าเอาคุณมาคืนเอามาคืน
อ่า ยัง ยังไม่หมด หนูหนูจะดึงเค้กเละเทะที่ลูกพี่รอกินอยู่ ปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่คือความรักที่ย่ามอบให้ นะครับผมเดี๋ยวคุณย่าก็ยืนอยู่นี่แหละเดี๋ยวไม่ต้องไปไหนนะครับต่อไปเป็นทีมงานหลังบ้าน นะครับผม
อ๋อทีมงานหลังบ้าน
safe zone ทีมงาน safe zone ฮะเรียนเชิญครับตามลำดับเลยเนาะ
อ่าขอบคุณย่านีนะคะย่านีเข้าไปพักก่อนได้เลย
อ่า
บ้าน safe zone แจกแล้วบ้านอันนั้นเขาเรียกอะไรนะคะ
อ๋อนี่
อะไรล่ะคะ
นี่นี่ทีมงาน safe zone อันนี้เนาะ
อันนี้อันนี้ของย่านี safe zone อ่ะของย่านีไปแล้ว
อ่าครับไปแล้วต่อไปเป็นทีมงานของไลฟ์สดเฮียหมู
ครับ เฮียหมู
สตาร์วาไรตี้
เฮียหมูสวัสดีค่ะ
และทีมงานของกลุ่มน้องต้นข้าว นี่
เฮียหมูจัดอลังการมากอ่ะ หนูแบบชอบเลย
เบาๆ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 เดี๋ยวโลน
มาหลบก่อนนะคะพี่ปิงเดี๋ยวเค้กหล่นทับเราสองคนทำไงอะคะ
โอ้โหตังหล่นทับช่างมันเถอะลูกเอ้ย โอเคไหมเอาแค่นี้ก่อนก็ได้เนาะ อ๋อเอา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 เลอะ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 ได้ไหมได้ไหม
โอ้โห อันเนี้ยของย่านีเมื่อกี้ค่ะเขาเรียกเค้กแต่อันเนี้ยเขาเรียกเค้ก
อ่า เออ
<laughs>
สมควรโดนเอาคืนแล้วแหละ
เอ้า
อ่าเดี๋ยวนี่ลูกยืนตรงนี้ลูกเดี๋ยวถ่ายภาพ
ข้าง
นิดหนึ่ง
ขยับมาอีกไหมคะ
ขยับอ่า
center อยู่ตรงนี้ค่ะ